สวัสดีครับพี่น้องครับบ่าวทัดมาแล้วครับพี่น้องวันนี้บ่าวทัดสิพาพี่น้องมาเบิงต้นพันธุ์ฝรั่งกิมจูนะครับพี่น้องครับ นี่เด้อครับเด้อ กิมจูพี่น้องครับ บ่าวทัดสูง180แสดงว่ากิมจูตอนนี้นะครับพี่น้องครับสูง130นะครับ ประมาณ130กว่าๆนะครับเป็นบางต้น ก็จะมีต้นน้อยต้นใหญ่นะครับ นี่ครับต้นน้อยนะฮะ ต้นน้อยบ่าวทัดขายต้นละ40 บาทนะครับพี่น้องสามารถเข้าไปเบิ่งใน วิดีโอย้อนหลังได้นะครับ ที่บ่าวทัดปลูก ตอนบ่าวทัดปลูกในสวนบ่าวทัดนะครับพี่น้องครับบ่าวทัดปลูกต้นซ้ำนี่นะฮะต้นน้อยๆเนี่ยครับ น้อยกว่านี้อีกนะครับพี่น้องครับ บ่าวทัดเอาใส่30 บาทไปปลูกนะฮะ อันนี้คือใส่50 บาทนะครับพี่น้องครับอันนี้คือใส่60 บาทนะครับแต่ว่า บ่าวทัด ยังเหลือโปรให้พี่น้องอยู่นะครับฮอดวันที่1พฤศจิกายนนะครับพี่น้องครับฮอดวันที่1พฤศจิกาเท่านั้นนะครับเด้อพี่น้องเด้อ ไส้นี่สิเหลืออยู่ต้นละ50 บาทนะครับ100ต้นแถม2ฟรีค่าจัดส่งนะครับ ไส้นี่ ตอนนี้เหลือต้นละ40 บาทนะครับพี่น้องครับ100ต้นแถม2ฟรีค่าจัดส่งนะฮะ สำหรับพี่น้องท่านใดอยากปลูกนะครับทั้งด้านนะครับ ฝรั่งกิมจูนะครับพี่น้องครับ โซนทั้งนี้เป็น หงเป่าซือ หงเป่าซือต้นสูงเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวจะให้ดูนะฮะ170ขึ้น พี่น้องครับสูง170ขึ้นนะฮะ หงเป่าซือสังเกตยังไงนะครับหงเป่าซือสังเกตยังไงพี่น้องครับใบเพิ่นจะหนาๆนะครับ ใบเพิ่นจะหนาๆออกม่นๆนะครับพี่น้องครับเนาะตัวนี้ย้ำนะฮะหงเป่าซือนะครับ กระทงใหญ่นะครับพี่น้องครับรากล้นถุงนะครับนี่คือเฮาตัดหากออกเรื่อยๆนะครับเพราะว่าเพิ่นออกมา ซ่อนไส้ลงดินนะครับจำเป็นต้องเอาขึ้นมาแล้วก็ตัดหากออกไหมนะครับพี่น้องครับ บ่ซั่นมันสิดึงขึ้นบ่ได้นะฮะบ่าวทัดขายอยู่นะครับตอนนี้นะฮะ ต้น150 บาท นะครับสำหรับไส้แดงหงเป่าซือนะครับพี่น้องอยากได้ โทรมานะครับบ่าวทัดจะส่งให้ สูงปานนี้ แน่นอนอยู่แล้วนะครับกล่อง ต้องนะครับ2 เมตรนะครับพี่น้องครับคือเราเสียกล่องมาต่อกันแล้วก็ทำการนอนใส่ถุง แพ็คอย่างดีนะครับพี่น้องครับจัดส่งให้พี่น้องนะฮะถ้าของเฮาไปฮอด มือลูกค้าแล้วนะครับพี่น้องครับ เสียหายปลูกบ่ได้ บ่าวทัดยินดีคืนเงินให้หรือ ยินดีเคลมให้พี่น้องนะฮะ นี่คือเปรียบเทียบให้เบิ่งเลยครับพี่น้องครับ หงเป่าซือนะครับส่วนบ่าวทัดนะฮะ บ่าวทัดต้นพันธุ์ของบ่าวทัดคือแพงแท้หงเป่าซือ ซื้ออยู่หม่องอื่นต้นละ60 บาท60 บาทแมนอยู่พี่น้องสูงเพียงนี้นะครับ หรือจะมีถูกกว่าหันก็มีนะครับบางหม่อง เอาพันธุ์ขี้นกนะครับ มาเสียบยอดเอานะครับพี่น้องครับเสียบยอด พันธุ์นะครับ ไส้แดงนะครับพี่น้องเนาะ ต้นซ้ำนี่ก็ต้นละ70-80 บาทบ่อึดนะครับพี่น้องครับแต่ถ้าเราจะเอาใส่สูงใหญ่ปานนี้นะฮะ แน่นอนอยู่แล้วนะครับพี่น้องครับ ก็เหมือนต้นทุเรียนนะครับต้นละ 4,000 ก็ยังมีเลยนะฮะพี่น้องครับแบบเขาปลูกใส่เข่งแล้วสูง2 เมตร 3 เมตรพี่น้องครับ นะฮะต้นละหมื่นก็มีนะครับ อันนี้คือให้เบิ้งครับพี่น้องครับของบ่าวทัศน์เนี่ยนะครับพี่น้องครับ ใส่ได้บ่งามสิบ่จัดส่งนะครับพี่น้องถึงจัดส่งก็ต้องเป็นอีกหนึ่งราคานะครับ นี่คือใส่ละหาต้นละ50 บาทครับพี่น้องครับนี่ ที่พี่น้องเห็นนะครับพี่น้องครับโปนะครับมีตลอดทั้งเดือนนะครับ ต้นพันธุ์มีเป็นหมื่นนะครับพี่น้องครับ พี่น้องสนจิตสนใจอยากได้หลายปานใดนะครับบ่าวทัศน์จัดให้นะฮะที่ว่างอยู่ทั้งหน้านี่คือต้นบ่งามนะครับพี่น้องครับ นะครับ รอให้มันงามก่อนบ่าวทัศน์ถึงจะจัดส่งนะครับนี่ครับพี่น้องนะฮะ แตกยอดเรียบร้อยแล้วนะครับตามจริงสูงกว่านี้นะฮะตามจริงสูงกว่านี้ แต่ว่าบ่าวทัศน์ทำการเด็ดยอดพอเด็ดยอดปุ๊บมันแตกเป็นกิ่งกระดงออกสองข้างนะฮะ แสดงว่า รากเขานะครับสามารถลำเลียงอาหารขึ้นมาเลี้ยงนะฮะ ยอดและใบด้านบนได้นะครับพี่น้องครับ การซื้อต้นพันธุ์นะครับพี่น้อง ต้องเบิ่งว่ามันแตกยอดบ่นะครับถ้ามีตาดอกตายอดนะครับถ้ามีตายอดนะครับ แสดงว่าต้นของเขาแข็งแรงแล้วนะครับ พี่น้องครับไปหาซื้อต้นพันธุ์ บางคนอยากได้ตุ่มตอนนะฮะเพราะว่ามันราคาถูก ตุ่มตอนนี้บางเทื่อเขาจัดส่งไปเนี่ยมันต้นละ12 14 18บ่เกินนี้นะครับหรือ20 บาทนะฮะ แต่ว่า มันเป็นการตัดลงมาพักไว้มือหนึ่งก่อนนะครับพี่น้องครับก่อนเขาสิส่งให้เฮานะครับ บาดนี้เพื่อสิส่งมาฮอดเฮาสมมติว่าส่งมาจากภาคกลางส่งมาฮอดเฮา นะครับส่งวันที่1ฮอดวันที่4เอามาปลูกบ่รอดครับพี่น้องครับแม่นรอดก็รอดบ่กี่ต้นนะฮะ อันนี้คือ สังเกตเบิ่งนะครับพี่น้องครับ รากล้นถุงแล้วนะฮะเนี่ยรากออกมาจากถุงแล้วพี่น้องครับเนี่ยพร้อมที่จะหากินแล้วนะฮะ บางหม่องบางบ่อนขายต้นละ80 บาทนะครับพี่น้องบ่าวทัศน์บอกไว้ก่อนนะฮะ บางที่ขายต้นละ80 บาทนะฮะ สวนบ่าวทัศน์ขายต้นละ50 บาท นะครับพี่น้องครับโปรนี่คือ ฮอดแค่วันที่นะครับ1พฤศจิกายนนะครับปี66นะครับพี่น้องเนาะ ต้นใดที่บ่งามเฮาก็เลี้ยงไว้ก่อนนะครับหว่านปุ๋ย ให้น้ำนะครับพี่น้องครับเพราะต้นใดมันงามพี่น้องเพิ่นอยากได้นะครับ อันนี้คือฮอดวันที่1นะครับพฤศจิกายนนะครับ66สิขึ้นเป็นต้นละ60 บาทนะครับ ตอนนี้ต้นละ50 บาทพี่น้องนะครับซื้อท่านกับท่านเด้อครับเด้อ มีโปรนี้ให้ตลอดทั้งเดือนมีต้นพันธุ์ให้ตลอดทั้งเดือนนะครับมีเป็นหมื่นต้นผลละนี่คือเอามาให้เห็นนี่เป็นน้ำย่อยนะครับพี่น้องเนาะ เป็นแค่น้ำย่อยนะฮะฝรั่งกิมจูฝรั่งไส้แดงมีหมดครับพี่น้องครับ หงเป่าซือนะครับ ไส้เดียวกันเลยพี่น้องบ่ทัดบ่ได้โม่พี่น้องครับ ไซส์เดียวกันหมดเลยนะฮะเนี่ยนะครับ กระทงใหญ่ด้วยนะครับเนี่ยรากล้นถุงนะฮะ ระบบรากนะฮะเนี่ยเขาตัดหากออกใหม่เพิ่นก็เกิดขึ้นมาใหม่อีกพี่น้องนี่ครับ นี่ครับแท่งยอดดีแท่งหากดีครับพี่น้องครับ นี่ครับ ลำต้นสูง บ่ต้องห่วงครับพี่น้องครับ เสมอหัวเบาทัดมับเลยท่วมหัวพี่น้องพุ่นละนะครับพี่น้องครับเพราะว่าเบาทัดสูง180นะครับ185นะฮะ เกือบ2 เมตรพี่น้องครับราคา150นะครับ ที่นี่ที่เดียวนะฮะ ราคาถือกว่านี้ก็มีต้นละ100แต่ว่า สูงแค่เมตร 20นะครับพี่น้องเนาะ ถ้าพี่น้องอยากได้ มันก็มีอยู่2ราคานะครับพี่น้องครับเนาะบ่าวทัดพร้อมจัดส่งให้นะฮะ มาดูต้น120 บาท นี่ครับพี่น้องครับ ต้น120 บาทก็มีครับพี่น้องครับ นะครับ มีนะฮะต้น120 บาทนะครับ สูงประมาณ เมตร 20เมตร 30พี่น้องครับนี่มีหมดครับพี่น้องครับมีทุกไซส์นะฮะ ไส้แดงหงเป่าซื่อนะครับพี่น้องครับ เดี๋ยวบ่าวทัดสิพาไปเบิ้งนะครับทางด่านพุทรา นะครับสามรสก็มีอยู่แต่ว่าต้นอยู่นี่บ่งามนะครับพี่น้องเนาะ ต้องรอรอบใหม่นะครับ ต้องรอรอบใหม่สำหรับสามรสแสงทองนะครับหรือถ้าพี่น้องสร้างบ่าวทัดก็ทำการจัดส่งต้นงามให้ตัวนี้คือเป็นแค่พักไว้นะครับมันต้นบ่งามแล้ว เดี๋ยวบ่าวทัดสิไปพาไปเบิง พุทรานมสดนะครับพี่น้องครับ มือกล้องบ่ต้องย่างมานำเด้อ เข้ามายาก พื้นที่ครับแคบ นะฮะ เดี๋ยวจะให้ดู พุทรานมสด นะครับนี่ครับพุทรานมสดพี่น้องครับ เอามาเลี้ยงไว้อยู่นี่นะฮะ ติดลูกตั้งแต่ยังไม่ได้ปลูกนะฮะ นี่ครับพี่น้องครับติดลูกตั้งแต่ยังไม่ได้ปลูกนะฮะ ซูมเข้ามาไกลๆเด้อ เดี๋ยวให้มือกล้องเราซูมเข้ามาก่อนนะฮะ เดี๋ยวเสร็จไปให้เบิ้งอยู่นอกคุณละพี่น้องครับ นี่ครับแตกยอดพร้อมจัดส่งแล้วนะฮะ ลงทุนบ่พี่น้อง วันนี้บ่าวทัดบ่ได้ไปทั้งนอกนะครับพี่น้องครับอยากมานำเสนอ ต้นพันธุ์ให้พี่น้องเห็นนะครับพี่น้องเนาะ พิกัดอยู่นี่จังหวัดอุบลเด้อพี่น้องเด้อ อำเภอบุญทลิกจังหวัดอุบลนะฮะ แต่ว่าสวน ที่เฮ็ดต้นพันธุ์นี่อยู่นครปฐมนะครับพี่น้องครับนี่ครับพี่น้องครับ ต้นพันธุ์สำหรับนุ่มสดเฮานะครับ มือกล้องเราตั้งกล้องให้ตรง ตั้งกล้องตรงๆอย่าเอียง แตกยอดนะครับ แตกยอดแบบนี้นะฮะนี่ครับ นี่ครับ พร้อมปลูกนะ ตัวนี้ นะครับยังไม่แตกยอดหรือแตกแล้วแต่ยังไม่ยาวนะฮะนี่ฮะ นี่ยอดนะครับ เพราะว่า ไม่ได้เด็ดลูกทิ้งนะฮะ ถ้าเด็ดลูกทิ่มก็เสียดายพี่น้องจะเอาให้พี่น้องเบิ่งนะครับพี่น้องเนาะ นะครับปลูกได้พี่น้องครับปลูกง่ายนะครับ วิธีการปลูก นะครับถ้าเตรียมดินแล้วเฮามือขวดๆปลูกเลย ไม่ต้องรองก้นหลุมนะครับปลูกได้1อาทิตย์ค่อยใส่ปุ๋ยสูตร15ครับพี่น้องครับ ขี้งัวกับยาใส่ยาร่องก้นหลุมนะครับพี่น้องห้ามรองก้นหลุมทุกอย่างห้ามรองก้นหลุมนะครับ นี่ครับ จะมีผ้าเทปพันแผล นี่ครับ มีผ้าเทปพันแผลให้นะฮะเพราะว่า อยู่ด้านล่างเป็นต้นพันธุ์ป่านะครับพี่น้องครับ ทาบกิ่งพันธุ์พื้นเมืองนะครับพี่น้อง นะครับ ทาบกิ่งพันธุ์พื้นเมืองนะครับพี่น้อง เวลาปลูก ได้1เดือนเขาจะแก่เตียปอกแล้วก็มันเบิ่งต้นป่าอย่าให้มันขึ้นมาเขาก็เอา กรรไกรหนีบนะครับหนีบแก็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 บนะครับพี่น้องเนาะ เอาสำหรับคลิปนี้บ่าวทัดมานำเสนอให้พี่น้องเนาะ อันนี้ราคานะครับ ในช่วงนี้ราคาต้นละ80 บาทนะครับนี่80 บาทนะฮะ80 บาท พอหอดสิ้นเดือนกันยานะครับพี่น้องครับราคาสิกลับมาอยู่ใน ราคาเดิมเบิดทุกอย่างเลยพฤศจิกาโทษที่ ราคาสิเข้าไป อยู่ในราคาเดิมในช่วงเดือนพฤศจิกาวันที่1พฤศจิกานี้ราคาขึ้นทุกอย่างเลยขึ้นไปอยู่ราคาเดิม คือตอนนี้มันอยู่ในราคาโปรทุกอย่างนะครับสำหรับสวนเกษตรอีสาน Channel นะครับพี่น้องเนาะ ก็จะมี2ไซส์สำหรับฝรั่งกิมจูนะครับฝรั่งไส้แดงก็มี2ไซส์นะครับไซส์150แล้วก็ไซส์ ต้นละ120นะครับตัวนี้ ใส่ต้นละ60 บาทนะครับเหลือต้นละ50ตัวนี้ใส่ต้นละ40ครับตอนนี้นะครับจากต้นละ50เนาะ สิกลับขึ้นสู่ราคาเดิมนะครับ ต้นเดือนพฤศจิกาทุกอย่างเลยตัวนี้ก็จะขึ้นต้นละ100นะฮะช่วงนี้ต้นละ80 บาทนะครับขอบคุณ FC ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมในช่องเกษตรอีสาน Channel นะครับพี่น้องครับบ่ว่าจะเป็นทางเพจทาง YouTube นะครับพี่น้องเนาะสวัสดีครับ